สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้มาอยู่ช่องนนท์ ทรัค ไทยแลนด์นะครับ ก็ กำลัง
ตัดไหนตัดนี่เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวถอยออกไป ก็กำลังจะตัดหาง คืนพี่บอลครับ พี่บอลได้ไปปล่อยออกมาแล้ว นี่ครับวันนี้เที่ยวนี้จาไปด้วย ลงไปทำธุระวันนี้ก็วันที่แปดนะครับ สิบสี่กาสามสิบเก้านาที ไม่ต้องเสียบแล้ว เดี๋ยวปั๊มลมก่อน ก็เดี๋ยวพี่บอลมาแป๊บนึงครับเก็บสายไฟก่อนมาแล้วครับฮีโน่น้อยตู้ทับทิม โอ้โหไฟหน้าโคตรเจ็บ <laughs> โอ้โหมาแบบเสียงเงียบๆเลย เดี๋ยวพี่บอลกลับรถเข้าลาน โอ้สเกิร์ตจะโดนวะเนี่ย อ๋อเสียงเบรกสเกิร์ตเด้อ โอ้นิดเดียว <laughs> โอ้โหพี่บอลขัดอย่างเอี่ยมไปลุยฝั่งลาวมามอมเลยครับ <coughs> เดี๋ยวลากหางนี้กลับลงไปนะครับพี่บอลก็เอาหางเข้า จ้า เอาออกมาเลย ตัดตรงเนี้ย เอารถออกมาเลย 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 <laughs> โอ้ โอ้โหโอ้โห สรุปแล้วลูกพับหรือทับทิม
ไม่รู้ว่าได้ ใครเพื่อนข้างๆกันเก็บมาหมดเลย เอาไว้ฝากบัง
เอาไปฝากบัง
บังชอบกินทับทิม
บอชอบกินทับทิม
เอาเดี๋ยวไปด้วยกันก่อนเลย
น้องฝั่งล้อน้องฝั่งลาวเหรอ
เดี๋ยวเป็นเรื่องอีกเดี๋ยวงานเข้าอีก
อย่างงานเข้าอีก
ใครข่าวจางเนี่ย
อาจารย์ครับ ฮะ
คนใหม่คนใหม่
คนใหม่คนใหม่
คนใหม่
ฮะ ไปขับวินรับจ้างแล้ว ยืดมายืดมา พอพอพอ ไม่ตัดหางก่อน <laughs> โอเคครับเดี๋ยวจามาจอด ตัดหางแล้วก็อย่าเติมน้ำมันกัน ช่วยพี่บอลกัน โอ้ ฮะ ได้หมดตรงนู้นก็ได้ตรงไหนก็ได้ เออ สี่สิบห้าตัน ถอยตรงตัดหน้าออฟฟิศเลยก็ได้ ตัดหาง ไปอีก ขาดมันกระโดดหน่อย พ่อ มินิมอลมากที่ปั่นขา ผมบอกว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ อันนี้มันก็ใช้ได้เนี่ย หมุนดูสะดวกด้วย ไม่เอาของใหม่
เหลือเหลือได้
เออมันเปื้อนจะอะไรมินิมอลไหม ที่บุญขา
ทำไม
โอเค ฮะ
แจ้งถอดบล็อกไฟยัง
ยัง
แจ้งเลย ไอพีมันให้ข้ามแล้ว
โอเค
ผมก็ไปกด speed ที่ GoPro นะครับ ก็เนี่ยครับหมุนขากันเสร็จแล้วก็ตัดหางกันออกนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันกัน ก็เที่ยวนี้สบายเลยครับผม พี่บอลข้ามผมไม่ต้องข้ามนะครับ แป๊บเดียวไปกลับ ก็คลิปเดินทาง เมมมัน เป็นไรไม่รู้ครับ คลิปหายหมดเลยนะครับผม
เรียบร้อยครับ เมื่อกี้วิดีโอมันเป็น speed ผมไม่ได้ดู ก็พี่บอลเติมหัวนู้น ผมเติมหัวนี้ครับผม ก็เดี๋ยวเติมเสร็จเดินทางกันเลยนะครับ เที่ยวนี้จาไปด้วย ไปธุระกรุงเทพจาไปตัดหางมาแล้ว ฮะ
ส่งราชการ
เอาสักกลางเลยเป็น <laughs> เด่นเลย ไอ้สายไฟผมใส่กล่องไปแล้วนะ
ใส่กล่องนี้ใช่ไหม
ใช่ ใส่กล่องพี่ไว้
อ่า
ใส่ไว้ที่เดิม
เจ๊เบิกตังค์ด้วย
ก็จัดไป
นี่ไปจ่ายค่าโทรศัพท์
เออ จัดไป โอเคครับผม
ไปมันมันท่อมมัน อ้าว
เอา <laughs> รถติด โอเค เติมน้ำมันกันก่อนนะครับ ครับผมสี่ห้า โอ้ย เสียดาย ฮะ ผมบีบใส่มันปิ้นออกไง
ไอ้แม่พี่อ่ะ
<laughs> ของพี่ เสียดายมัน เลย เสียดาย เลย โอเค ฮะ <laughs>
ที่เอาสายไฟ
ใช่ เพื่อน เออพรบถอดเอานะ อ๋อ
ไม่เอาสายไฟสั้นๆไปไหม
เอาไปเลย ไม่มีละ โอเคครับผมขนถ่ายของกันหางกันเสร็จเรียบร้อยครับผมต่อเรียบร้อย
ก็สลับ
อะไรนะพี่บอลเมื่อคืน มันก็ยังว่าของใครของมันนะหางอะ
อืม เมียใครเมียใครเมียมัน
<laughs> ผมลากหางพี่บอลมามันก็ตักตักตักแต่พี่บอลลากหางผมมาก็เวลา เวลาเปลี่ยนเลนอะมันกระชากใช่ไหมพี่ เพราะว่าหนึ่ง อันนี้หาง อาร์ ซี เค ของผมมาหางพนัส คิงพิน อาร์ ซี เค มันจะตื้นคิงพินพนัสมันจะลึก ก็คือว่า เอ่อถามว่ามันมีผลอะไรไหมไม่มีผลอะไรหรอกอยู่ที่ว่ามันมีผลตัวนี้เพราะว่า เราเซ็ตรถกันอันนี้คือเซ็ตลากหาง อาร์ ซี เค ใช่ไหมพี่
อ่า
ของผมเซ็ตเซ็ตแป้นหน้างัวเนี่ยลากหางพนัสอันนี้คือแป้นหน้างัวนะครับ คือเราเซ็ตเซ็ตกันให้มันเข้ากับ match ของที่เราใช้อยู่อย่างผมลากหางพนัสของพี่บอลลากหาง อาร์ ซี เค ถ้าสลับกันปั๊บช่วงองศามันจะเปลี่ยนไปนะครับ
ไม่รู้มันเป็นที่ปลั๊กพี่หรือเป็นที่ปลั๊กหรือแน่น
อันไหนอ่ะ อ๋อผมไม่ได้เปลี่ยนนะ ใช้ได้ปกติ จริง ตัดเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเดินทางกัน ฮีโน่น้อย ฮีโน่น้อยคอยรักอะ ไม่ใช่ดิไม่ใช่คอยรักรักคอย <laughs> โสดโสดโสด ฮีโน่น้อยขวัญใจเด็กลาว ฮะฮีโน่น้อยขวัญใจเด็กลาว
ปวดแขนชิบหายเลย
<laughs> เฝ้าหางให้ด้วยนะ <laughs> สบายเลยเที่ยวนี้ ผมไม่ต้องข้ามพี่บอลข้ามสองรอบเลย
เจ๊ก็สั่งไว้
เจ๊เขาสั่งไว้ ว่าไม่ให้ผมข้าม
ไม่ไว้ใจ
<laughs> เจ๊เขาสั่งไว้ เจนสั่งพี่บอลไว้นะครับ
ข้ามกันนู้นข้ามเลย
ห้ามข้าม ไม่จังหวะมันได้ด้วยจังหวะมันพอดี
ไม่รู้ว่าทำอะไรให้เขาไม่ไว้ใจ
<laughs> โอ้ ผมไม่ได้ทำเลยแต่เพื่อนรอบข้างพูดกันเลยแหละผมเลยไม่ไว้ใจ <laughs> มันไม่ได้ตายเพราะตัวผมตายเพื่อนรอบข้าง อ่ะเดี๋ยวเดินทางกันเลยนะครับ ไปล้างมือ
กินข้าว
กินข้าว ไม่บอกก็ได้สั่งไว้
เดินไม่สั่งเสียของแล้วว่าจะอาบน้ำก่อนด้วยไง
เออ เอออาบน้ำไม่เย็นแล้ว
เฮ้ยอาบน้ำอุ่นดีกว่า
เฮ้ยน้ำไม่เย็นเมื่อกี้ไปอาบมา
ไม่เสี่ยงแล้วกับน้ำก่อนนะ
<laughs> ไม่เสี่ยงกับน้ำคนเดียว งาน มันเป็นหัวเบรกน้ำมันก็จริงนะแต่แม่งเบรกดีกว่า
เออเบรกไม่ดีว่ะ
เออเบรกหนึบหนึบเลยพี่บอลว่าเห็นนะ อืม เอาเข้าไหน โอเค <laughs> เธอลืมไปงานนะเนี่ย นึกออกอยู่กับพี่บอล ยังอ้าวยังไม่ได้ดึงออกอ่ะนึกว่าดึงออก อยู่อันล่างฝั่งซ้าย แต่พี่บอลเอาของเราให้แล้วใช่ไหม นี่นะ เลย องศาเยอะ นี่พับเอาหัวออกครับ บางทีมันบิดเยอะไปมันสงสารรถครับ ช่วงล่างเราใช้ยาว มันไม่ใช้แป๊บเดียวนะครับ เนี่ยครับ พับเอาหัวออก ใช่ปะสองสองสองหก ไม่รู้ ตอนแรกหางหางหางของคันนี้อยู่กับจอน ใช่ หางจอนมันสองสองสองแปดไง พี่บอลขอไปงานหน่อย ได้ ขอไปไปงาน
ลืมเลย
ขอบครับ
ไม่เป็นไรแล้ว
ไป <laughs> โอ้โหเสียง ปลายท่อสั่งเรียบร้อยแล้ว รอลงไปแหลมนะครับ แต่ว่ายังไม่รู้เขาทำให้หรือยัง ไอ้เหี้ย
ไม่จับหรือเปล่า
ใช่ เดี๋ยวถ้าได้ปลายอีกนะมันจะโหดกว่านี้อีก เสียงมันจะเหมือนกระแทกกว่านี้อีก ดูดิ
เดี๋ยวไม่เห็นแม่มีแต่ลม เอาไปเกี่ยวห้าใบอ่ะ มีแต่ลมอ่ะพักอ่ะ
ตอนแรก จอยมันยุให้ใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวโอ้โหเขาใส่กันเยอะแล้ว เดี๋ยวมันจะไม่คีน ทั้งเรียบเรียบ
เดี๋ยวมันจะดับ
เดี๋ยวพี่บอลจะอาบน้ำกินข้าวก่อนนะค่อยข้าม ก็เดี๋ยวเราเดินทางกันเลย ก็โอเคครับผม แค่นี้แหละเพราะว่าเดินทางกลับไม่ได้ถ่ายนะครับเดี๋ยวไปกับจาไปกับนุกนะครับลงไปทำธุระที่กรุงเทพ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเดินทางนะครับผมเดี๋ยวเจอกันเพราะว่า พรุ่งนี้ไปลงห้องเย็นเสร็จ แล้วก็กลับพิจิตรเลยนะครับให้ได้กันไป งั้นผมไปก่อนนะพี่บอล
ได้ไปเลย
โอเค bye bye
เขาโทรไปหาลูกค้าไปไง
ยัง
โทรหรือ
เดี๋ยวโทรเดี๋ยวออกตัวก่อน
เผื่อได้ห้องเย็นมาเพิ่ม
เอาช่วยห้องเย็น
ใช่ไหม
ใครไอไม่ใช่เพิ่มซับไอ
แล้วเอาลูกน้องมาด้วยปะล่ะ
ไพศาลฮะ ลูกน้อง
เอาเอาลูกน้องไปด้วยไหม
ไม่ได้เอาไปจาไปไง
อ้าว
จาไปด้วยจาลงไปทำธุระ
อ๋อ
ไปแล้วผมบ๊ายบายสวัสดีครับไปพี่บอลไปกินข้าวเลยนะ
กินข้าวอ่ะ ยังไม่โอนใช่ไหม
ยังเดี๋ยวผมโอนให้
อ้าวได้
โอเคครับ
ข้าวเลยนะ
โอเค
เขากินจัง
ได้ได้เอาเงินสดก่อนไหมสักห้าร้อย โอเค